ค้าขายมายาวนานครับเลยครับสำหรับผู้ผลิตเจ้านี้ครับ PKT ครับแล้วเขาก็มีหน้าร้านอยู่ที่เพชรเกษมด้วยฮะสำหรับ PKT Auto Shop ครับเป็นอีกหนึ่งผู้ผลิตครับแบรนด์คุณภาพครับในเรื่องของพวกบรรดา accessory ต่างๆครับรวมถึงตัววัดแรงดันครับหลายท่านที่ใช้อยู่คงจะงงนะมีตัวหลักร้อยต้นๆด้วยที่เห็นขายตามท้องตลาดทั่วไปแต่ PKT แพงกว่าครับแต่คุณภาพเหนือกว่าแน่นอนแตกต่างกันอย่างไรเดี๋ยวไปชมกันครับ
สนับสนุนรายการโดยโช้คอัพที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 โช้คอัพโช้คอัพคุณภาพที่คุณเลือกได้
เสื้อ สติกเกอร์ หมวก พร้อมจำหน่ายของแท้ใน inbox เท่านั้น
ไฟไม่มีนะครับ ตัวนี้ก็เราได้ทำการ test และทดสอบแล้วครับ ไม่ทำให้เซ็นเซอร์พังเซ็นเซอร์รวน เนี่ยตัด เจ้าแรกที่ทำก็คือเป็นตัวเดินเบาพัน
เออ เออ
เดินเบาพันเนี่ยสามารถจะช่วยเพื่อนๆในเรื่องของเวลาออกตัวแล้วเจอคลัตช์มันสั่น
ครับ
นะครับ
สวัสดีครับเพื่อนครับอยู่กับผมครับบก.พิวแค่วุ้นวงการครับหลากหลายปัญหาใช่ไหมฮะเกี่ยวกับพวกเรื่องอ c เซสซอรี่ในพวกบรรดาเกจต่างๆฮะและที่เป็นกระแสเลยคงจะเป็นเรื่องของพวกเกจวัดแรงดันต่างๆซึ่งบางคนบอกบกฮะทำไมผมซื้อตาม พวก เขาเรียกว่าอะไรนะ ตะกร้าซื้อขายทั่วไปที่ขายกันตามอินเทอร์เน็ตแต่ทำไมมันถูกจัง200-300เองพวกวัดแรงดันแต่ปัญหาที่เจอเรียกได้ว่าใหญ่หลวงเหมือนกันเจอพวกไฟย้อนกลับไปทำให้รถสตาร์ทไม่ติดเซ็นเซอร์เสียก็มีเยอะแยะเวลาไปใส่กันวันนี้ผมพามาแหล่งผลิตเลยครับแต่ไม่ใช่แหล่งผลิตที่ขายของถูกนะ เขาเป็นแบรนด์ PKT ครับซึ่ง PKT เนี่ยเขาอยู่กับผมมานานแล้วเป็นผู้นำหนุนเพจมาด้วยนะฮะตลอดแล้วเวลาเรียกว่า4 ปีเต็มๆผู้ผลิตเจ้านี้ต้องบอกว่าผลิตภัณฑ์มากมายครับแล้วเป็นเบื้องหลังให้กับอีกหลายๆผลิตภัณฑ์แต่เขาก็ไม่ได้ออกตัวอะไรวันนี้เขาเอาผลิตภัณฑ์เข้ามาให้ดูครับเพื่อนๆเพื่อเป็นตัวเลือกกับเพื่อนนะฮะใครกำลังดูเทปนี้อยู่ลองดูเป็นแนวทางแล้วกันครับวันนี้ผมอยู่นี่ครับ นี่เลย
สวัสดีครับ
สวัสดีครับปอน
ปอน PKT ครับ
PKT ฮะหลายคนเรียกได้ว่าเคยคุ้นหน้าคุ้นตาอยู่แล้วในวงการรถแข่งเมื่อก่อนก็เล่น ถูกไหมฮะ
เจ็บมาเยอะ
เจ็บมาเยอะรถดงรถแดกวิ่งเลข10เลขอะไรกันตอนนั้นใช่ไหม
ครับ
หลายปีมาแล้ว
หลายปีมาแล้วเป็นอดีตไปแล้ว
นะ ฟังแล้วจะร้องไห้เพื่อนๆนะฮะเพื่อนลองดูนี่ครับผลิตภัณฑ์ตรงนี้ครับเดี๋ยวให้ดูเลยครับว่าที่เราเห็นกันแบบนี้ตามท้องตลาดบางคนบอกว่าก็เหมือนตามท้องตลาดทั่วไปใช่ครับเหมือนแต่แตกต่างงงอะดิ เหมือนแต่แตกต่างคืออะไรเดี๋ยวเรามาคุยกันในเรื่องของพวกตัววัดแรงดันต่างๆแล้วก็ผลิตภัณฑ์ของเขาของ PKT ซึ่งร้านก็ตั้งอยู่ตรงเพชรเกษม
63ครับ
63 เองตั้งหน้าร้านได้ทุกอย่าง
ใช่ครับ ใช่ครับ
ปอนครับเปิดหัวก่อนแล้วกันนี่เลยครับตัววัดแรงดันถูกต้องไหมครับ
ถูกต้องครับ
นี่เพื่อนลองดูฮะนี่คือตัววัดแรงดันที่เราเห็นกันตามท้องตลาดทั่วไป ปอน นี่พี่วิวเห็นมาตัว200เอง ทำไมของปอนขายแพงกว่าอื่นเขา
มันมีเหตุผลที่ต้องแพงครับ
ครับ
หนึ่งเลยก็คือเราพัฒนาซอฟต์แวร์เองนะครับแล้วก็ในเรื่องของการผลิตทุกอย่างเราผลิตจากโรงงาน
อือหือ ครับ
นะครับไม่ว่าจะเป็นตัวบอร์ดตัวชิปนะครับเรานำเข้ามาแล้วก็พวกนี้ผมพัฒนาซอฟต์แวร์เอง
ทุกอย่าง
เดี๋ยวเรามาดูความแตกต่างกันดีกว่าว่าทำไมมันถึงแพงนะครับ
ได้ครับเทียบให้ดูเลยดีกว่า
อันนี้จะเป็นงานทั่วไปนะครับที่เพื่อนๆเห็นตามท้องตลาดอยู่แล้วตัวนี้เนี่ยวัดได้แค่ค่าโวลต์อย่างเดียว แล้วที่ปัญหาที่เพื่อนๆเจอกันก็คือ 1 วัดแล้วไม่ตรงนะครับวัดแล้วไม่ตรงอ่านค่าช้านะครับแต่ว่าผลิตภัณฑ์ของเรานะครับดูความแตกต่างครับตัวนี้จะเป็น CPU ที่นำเข้ามาแล้วก็ผมได้พัฒนาซอฟต์แวร์เองนะครับตัวนี้จะมีฟังก์ชันที่แตกต่างนะครับอย่างเช่นตัวกันไฟย้อนไม่ทำให้เซ็นเซอร์พัง
อือหือ
มีค่าในเรื่องของการแสดงผลเป็น MPA
ครับ
แสดงค่า peak ก็ได้นะครับสามารถที่แบบว่าบอกว่าแรงดันสูงสุดที่ปั๊มสร้างได้นะที่เพื่อนๆ
อือหือ
test กันเนี่ย มันอยู่ค่าสูงสุดที่เท่าไหร่
อือหือ
ดูได้ทั้งค่าโวลต์แล้วก็ค่า MPA นะครับ
อือหือ ซึ่งแน่นอนในส่วนของ PKT ถ้าเทียบก่อนนี่คืองานตลาดทั่วไปงานจีนนะเพื่อนครับ มันก็เปิดเต็มที่ได้แค่ดูค่าอย่างเดียวถูกต้องไหมครับปอน
ใช่ครับดูค่าก็คือ0ถึง5โวลต์ตามปกติทั่วไป
ตามปกติทั่วไป
ใช่
ชุดสายไฟแผ่นบอร์ดเพื่อนๆลองดูฮะนี่ปอนถือให้พี่นะเดี๋ยวเพื่อนลองดูฮะมันก็จะเรียกได้ว่าปอนมันเรียกได้ว่าก็เป็นงานบัตรกีถูกไหมฮะ
ใช่ครับ
ชิปต่างๆก็เรียกได้ว่าโปรแกรมก็ไม่ได้เหมือนของเราปลั๊กเปิร์กอะไรก็ไม่ใช่เลย
ครับ โดยปลั๊กทั่วไปก็จะใช้ตามราคาครับเขาก็ใช้ของที่มัน
ตามราคา
soft ลงมาเพื่อควบคุมต้นทุนเนาะแต่ของเราเนี่ยจะใช้ของดีนะครับทั้งหมด
ลองดูเพื่อนฮะนี่คือของ PKT
ของเราจะเป็นชิปหลักๆเนี่ยตัวนี้จะเป็น CPU ควบคุมตัวนี้จะเป็นตัวกันไฟย้อนซึ่งทั่วไปไม่มีนะครับตัวนี้ก็เราได้ทำการ test และทดสอบแล้วครับไม่ทำให้เซ็นเซอร์พังเซ็นเซอร์รวนอาการที่เพื่อนๆเจอคือสตาร์ทตอนเช้าสตาร์ทอยู่เปิดมาสตาร์ทไม่ติดอะไรเงี้ยครับตัวนี้ไม่มีแน่นอนนะครับ
อือหือ อืม เรียกว่าผลิตภัณฑ์ของ PKT ราคาเริ่มต้นอย่างตัวถูกแน่นอนอ่านค่าได้อย่างเดียวก็มี
ครับ
ก็เริ่มที่ 999 บาท
999 บาท ครับผม
แต่ถ้าอัพขึ้นมาเป็นตัวเทพขึ้นมาหน่อยก็จะเป็นตัวไหนครับปอน
ก็จะเป็นตัวนี้ครับ 1,600 บาท
นี่ฮะลองดูฮะ
ตัวนี้ 1,600 บาทจะเป็นบอร์ดตัวนี้
นี่เลย ฝา เป็นบอร์ดตัวเมื่อกี้ที่หยิบให้ดูขั้นต้น
ใช่ครับ
นี่ครับเพื่อนครับดูฮะนี่คือบอร์ดขั้นต้นที่เป็นตัวพันหย่อนๆ
ใช่ครับ 1,600 บาท
ก็คือตัวนี้ 1,600 บาท
อันนี้ให้ไปพร้อมขาทั้งชุดนะครับขาก็จะเป็นอลูมิเนียมไดสีอย่างดี
อืม
นะครับประมาณนี้
ม เจ๋งเลยฮะแล้วข้ามฟากมาถึงไอ้กล่องสี่เหลี่ยมฝั่งนี้แล้วครับปอน
ตัวนี้เนี่ยจะเป็นตัวใหม่ล่าสุดนะครับ ซึ่งตัวปุ่มกดเนี่ยไม่ใช่ปุ่มกดธรรมดา จะเป็นแบบทัชสกรีนแล้วก็จะแสดงค่าบนจอ OLED 1.3 นิ้วนะครับ
อือฮึ
มีกันไฟย้อนเหมือนเดิมนะครับ แล้วก็ค่า peak เนี่ยจะอยู่ในหน้าเดียวกันกับแสดงผลเลย
อือฮึ
นะครับ ซึ่งเรียกได้ว่าใช้งานง่าย แล้วก็ฟังก์ชันที่พัฒนาขึ้นมาเนี่ย อ่านได้รวดเร็วกว่าเดิม เพราะว่า CPU จะใช้เป็นเบอร์ใหม่ ลองดูบอร์ดทางนี้ครับผม อันนี้จะเป็นชุดใหม่
อืม นี่เป็นชุดใหม่เลย
ใช่ครับ จะเป็นชุดใหม่แล้วก็เป็นตัวทัชสกรีนด้วย
ครับ
นะครับ จอแสดงผลเนี่ยสีสันสวยงามครับ แล้วก็ที่สำคัญไม่แยงตา
อืม ไม่แยงตา
ไม่แยงตาสามารถ
อือฮึ
ปิดไฟได้นะครับ เวลาขับกลางคืน สมมุติว่าใครแบบขับรถแล้วรู้สึกว่าแยงตาสามารถปิดได้
อือฮึ
ครับผม
บอลครับจริงแล้วตัววัดแรงดันพูดถึงไม่ว่าจะเป็นตัวถูก
ครับ
งานจีนทั่วไป200กว่าบาทรวมถึงของปอนที่สตาร์ทที่900และรวมถึงตัวแพงแน่นอนความแตกต่างย่อมมี
ครับ
คุณภาพแตกต่างกัน
ครับ
การประมวลผลแตกต่างกันไหมฮะความรวดเร็ว
การประมวลผล สิ่งที่ของผมเนี่ยพัฒนาซอฟต์แวร์เองเราก็เน้นเป็นหลักๆก็คือ 1 อ่านได้รวดเร็ว 2 แม่นยำและเที่ยงตรงครับ
อืม
อันนี้คือความแตกต่างกับงานทั่วไป
อือฮึ
งานทั่วไปที่ลูกค้ามาเปลี่ยนหน้าร้านเนาะก็จะมีแบบว่าบางทีอ่านช้าบ้างบางทีสตาร์ท งานทั่วไป
อือฮึ
งานทั่วไปที่ลูกค้ามาเปลี่ยนหน้าร้านเนาะก็จะมีแบบว่าบางทีอ่านช้าบ้างบางทีสตาร์ทไปแล้วเนี่ยค่าไม่ตรง อย่างเช่นทุกคนจะอ่านกันในเรื่องของค่าโวลต์อย่างเช่น
อืม
DMAX 1.5 โวลต์เนี่ยเวลาสตาร์ทแล้วต้องได้ 1.5 โวลต์เกจทั่วไปบางทีอ่านได้ 1.2 นั่นหมายถึงว่าเพื่อนๆเนี่ย เวลาไล่รถเนี่ยจะไล่กันหลงทางมากบางทีบอกว่าแรงดันตก แต่ลืมมองไปว่าเกจที่อ่านอยู่น่ะค่ามันเพี้ยน
คุณภาพมากน้อยแค่ไหน
ใช่
เออฮะปอนนี่เลยแล้วข้ามฟากมานี่เมื่อกี้อย่างที่ปอนบอกตอนต้นคือในเรื่องของแผ่นปริ้นก็เรียบร้อยประมาณนี้
ครับผม
ตรงนี้ราคาสูงไหมฮะจริงๆแล้วเป็นทัชสกรีน
ก็ ไม่ได้สูงครับตัวนี้ชุดหนึ่งเนี่ยอยู่ 2,500 บาท
ไม่ได้สูง อืม 2,500 บาท
2,500 บาทเรามีขาอย่างนี้ให้ด้วยใช่
มีขายให้ด้วยเออพร้อมติดตั้ง
มาหน้าร้านติดตั้งให้ฟรีครับ
โอ้มาจะได้ฟรีด้วย
ใช่ครับ
และชำเลืองมาเห็นนี่คืออะไรฮะ
อ๋อ ตัวนี้ก็เป็นตัวยอดฮิตเลยนะครับเรียกว่าเป็นเจ้าแรกที่ทำก็คือเป็นตัวเดินเบาพัน
ใช่ไหม เออ เออ
เดินเบาพันเนี่ยสามารถจะช่วยเพื่อนๆในเรื่องของเวลาออกตัวแล้วเจอคลัตช์มันสั่น
ครับ
นะครับ มันออกตัวยากต้องเบิ้ลบางทีก็เสียงดังอะไรเงี้ย
อืม
บางคนอยากได้รอบ slow ให้มันเป็นพัน ทีเนี้ยโดยทั่วไปก็อาจจะทำด้วยการ remap เนาะแต่ทีเนี้ย
อือฮึ
remap เนี่ยมันไม่สามารถเปิดปิดได้
อือฮึ
ตัวนี้เราทำมาแก้ปัญหาหรือว่าช่วยเพื่อนๆตรงนี้ เช่นเวลาเข้าบ้านกลางคืนเนี้ยไม่อยากจะเดินละพัน
อืม
อยากจะเดินเป็นรอบปกติก็สามารถปิดได้
อืม เปิดปิดกล่องเอาเพราะเห็นพวกรถบรรทุกหนักชอบหาใส่กัน
ถูกต้อง ใช่ครับ เพราะว่ามันทำให้ออกตัวง่าย
นะ
เวลาขึ้นเนินอะไรถูกต้อง
คันเร่งมารอแล้ว เออแล้วกล่องสีฟ้านี่เหรอครับปอนนี่คืออะไรฮะ
กล่องสีฟ้าตัวนี้จะเป็นตัวจำลองการทำงานของเทอร์โบแปรผัน
ครับอือหือ
นะครับ ใครที่ใช้ Revo นะครับ แนะนำเลยตัวนี้
อืม
สามารถที่จะถอดออก เวลาเปลี่ยนเทอร์โบแล้วใช่ไหมครับ มอเตอร์ไม่ต้องห้อยละ ถ้าห้อยอยู่บางทีมันเสียไฟก็โชว์
อืมครับ
เอาตัวนี้ไปเลยครับ ไปเสียบปุ๊บแล้วสามารถที่จะถอดระบบออกได้ทั้งระบบเลย
ว้าวเจ๋งมากเลยอ่ะเออแล้วนี่ข้างๆนี่คือยังไงเนี่ยเห็นเปิดกล่องให้โชว์กันเลยไม่มีอายไม่มีเขินด้วย อธิบายหน่อยดิ
<laughs> ตัวนี้จะเป็นงานสั่งผลิตนะครับเป็นงานสั่งผลิตซึ่งจะเป็นตัวคันเร่งไฟฟ้า
อ่าฮะ โอ
แล้วก็สามารถที่จะจูนผ่านพวกแท็บเล็ตได้นะครับ
้ จูนได้ด้วย
จูนได้ด้วยคือเป็นจูน real time นะครับมีหลากหลายโหมดเลยอันนี้ขอไม่เปิดเผยแบรนด์เนาะเพราะเป็นงานสั่งผลิต
เจ๋งเลย ครับ อือฮึ อืม ครับ
นะครับ
ก็เรียกได้ว่าเพื่อนๆคนไหนที่เป็นเจ้าของกิจการดีฝ่าแล้วต้องการผลิตภัณฑ์เหล่านี้หรือต้องการอะไรที่มันแตกต่างลูกเล่นเพิ่มเติมปอรับผลิต
ครับ ก็รับผลิตครับ มานั่งคุยกันผมผลิตได้ทุกอย่างนะครับ
อืม นะ เออเออี
คือเราม ทีมงานนะครับ ไม่ว่าจะเป็นโรงงานการผลิต พวกสายไฟตอนนี้เราก็ทำเองแล้วนะครับสายไฟเรามาเข้าหัวเองย้ำเองนะครับ
อือหือ
ซึ่งได้มาตรฐานแน่นอน เพราะเรานำเครื่องจักรเข้ามานะครับผม
อืม อือหือ สิ่งหนึ่งครับเวลาที่ผมเห็นในตัวของปอน PKT ก็คือในเรื่องของชุดสายไฟในส่วนนี้ที่ปอนบอกขั้นต้น
ครับ
ปอนจะใช้เป็นสายเงิน
ครับ
ถูกไหมครับปอน
ครับ
เออ
ตัวนี้เราใช้เป็นสายเป็นไม่ใช่สายมาจากจีนนะครับ อันนี้เป็นสายที่ว่าเป็นโรงงานผลิตส่งมาให้เราโดยตรง
อ่าฮะ ครับ
นะครับ ก็จะใช้เป็นสายเงิน
ดียังไงอ่ะเออแล้วมันดียังไง
สายเงินก็คือในเรื่องของความเสถียร
ครับ
การนำสัญญาณนะครับจะนำได้ดีกว่า
ครับ ผลิตภัณฑ์ทุกตัวจะใช้สายเงินหมด
ใช้สายเงินหมดครับเพราะว่า
นี่ครับเพื่อนครับไม่ใช่สายทองแดงนะ
เราต้องแยกเป็นอย่างนี้ว่าเราใช้เป็นสัญญาณที่มันเป็นกระแสน้อยหรือกระแสสูง
ครับ อ๋อ
ถ้ากระแสสูงก็จะใช้สายอีกประเภทหนึ่งเอาให้เหมาะสมกับงาน
อ่าฮะ นั่นชัดเจนกว่านะฮะคุยกันตรงๆเลยเพื่อนครับนี่ให้ดูแบบเรียกว่าแป๊บๆนี่คุยมา10 นาทีแล้วนะเร็วมากเลยนะเพื่อนนะผลิตภัณฑ์ทุกอย่างทำได้ที่บอกตอนต้นแล้วก็เพื่อนคนไหนที่มีหน้าร้านต้องการรับสินค้าไปขายทุกสิ่งอย่างปอนก็พร้อมที่จะเปิดไปให้ถูกต้องไหม
<laughs> ครับผม ครับยินดีต้อนรับครับ
นี่คุยกันก่อนนะไม่ใช่ถึงเวลาไม่เปิดไปขายเขา
<laughs> เปิดครับเปิดครับเปิดมี dealer
นะ กลัวจะทำไม่ทันนะเดี๋ยวพอถึงเวลา
ครับผมแล้วก็อยากจะฝากเพื่อนๆพี่ๆนะครับ
ครับ
ที่อยากมีผลิตภัณฑ์เป็นของตัวเองนะครับ ก็ขอฝากไว้ด้วยครับของแบรนด์
อืม
PKT รับผลิตครบวงจรครับผม
ร้านตั้งอยู่ไหนย้ำอีกทีนึงฮะ
อยู่เพชรเกษม 63 ครับผม
นะเพื่อนๆดูอยู่ก็มาได้เลยไม่ว่าจะเป็นที่ดูใน TikTok ตอนนี้แล้วก็ YouTube ทุกสิ่งอย่างมาได้ที่นี่นะครับเป็นเส63ปอนครับช่องทางติดต่อฮะ
ก็ปอน PKT 26 นะครับใน TikTok แล้วก็เพจ Facebook ก็ PKT Auto Shop ครับผม
ชัดเจนเลยครับเทปนี้ขอบคุณปอนมากขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
Are you ready?